แต่ทีนี้ความหมาย ของคำว่าน้ำมันดิบ แล้วกระทรวงไม่ค่อยบอกให้เรารู้ก็คือว่าสิ่งที่เรียกรวมเป็นน้ำมันดิบเนี่ยมันรวมถึงคอนเดนเซตด้วยถ้าจะพูดให้ชาวบ้านเข้าใจผมชอบใช้คำว่าเหมือนหัวกะทิน้ำมันดิบ มีราคาแพงถ้าเอามากลั่นจะได้เบนซินเยอะได้ดีเซลพอสมควรเพราะว่ากลั่นแล้วไม่ค่อยมีน้ำมันเตาน้ำมันเตาในของถูกน้ำมันตะวันออกกลางเอามากลั่นนะครับจะได้น้ำมันเตาส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นน้ำมันตะวันออกกลางจะถูกกว่า
อืม
นอกจากนี้แล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวคอนเดนเซตเนี่ยก็จะมีกำมะถันน้อยมันเป็นของที่ดีแล้วก็แพงกว่าน้ำมันดิบอีก
ก็คือคุณภาพน้ำมัน
นั่น ถูกต้อง เพราะฉะนั้นของเรามีทั้งน้ำมันดิบและคอนเดนเซต
แต่คอนเดนเซตเราก็มาใช้ในโรงกลั่นปัจจุบันด้วยนะคะ
ใช้บางส่วน
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่หายไปในธุรกิจปิโตรเคมีของปตท.
หายไปทำไมในเมื่อมันดูเหมือนจะมีประโยชน์เป็นเงินเป็นทองได้ครับ
เป็นเงินเป็นทองครับแต่ว่าเวลานับเรื่องทรัพยากรเนี่ยผมคุยกับกระทรวงหลายครั้งว่าต้องนับก่อนว่าเรามีอะไรอย่าเพิ่งให้ใครหยิบไปก่อนนะ
อ่ะถูก
แต่ กระทรวงก็บอกว่าก็ปตท.เข้าไปใช้แล้วผมบอกว่าเรากำลังจะวางนโยบายให้ประเทศนะ
อืม
ต้องพูดก่อนว่าเรามีหรือไม่มีก่อน ถ้าท่านเอาอันนี้ออกจากสมการก่อนแล้วท่านบอกไม่มีทรัพยากรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ คือทรัพยากรมีก็คือมีส่วนใครจะใช้เดี๋ยวว่ากันอีกทีถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีน้ำมันดิบ คอนเดนเซต ก๊าซธรรมชาติ
นี่คือคำพูดที่บอกว่ามันคือปิโตรเลียมทั้งหมดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ก็อาจจะมีคำโต้แย้งว่าถึงแม้ว่าเราจะผลิตได้เป็นอันดับที่20 กว่า 30 กว่าก็จริงแต่ว่าปริมาณค่อนข้างจะห่างจากประเทศที่ผลิตได้อันดับต้นๆมากคือส่วนใหญ่จะไปค่อนอยู่ระดับอย่างเช่น
ครับ
top 5 อย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ผมเอ่ยเนี่ยเรื่องปริมาณเนี่ย ผมไม่ได้พูดเพื่อกำลังจะบอกว่าให้คนไทยใช้เปลืองๆแต่ผมกำลังพูดว่าไอ้อันดับต่อจากเราเนี่ย25 26 27 28อะไรก็ตามเขาได้ผลประโยชน์จากสัมปทานมากกว่าเราเรามีทรัพยากรแต่เราได้ผลประโยชน์จากทรัพยากรน้อยกว่าคนที่อยู่หลังเรา เราผลิตต่อวันได้มากกว่าบรูไน3เท่า
ค่ะ
ทั้งก๊าซและน้ำมันดิบต้องบอกว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาสู่รัฐเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยนะได้ต่ำที่สุดในอาเซียน
เพราะว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
นั่นคือคำถามของผม
เป็นคำถามของคนไทยที่ฟังอยู่แน่นอนดิฉันก็สงสัย
ที่ผม ถามกระทรวงไง ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเอาอันดับโลกมา ผมไม่ได้หมายความว่าเรามีแล้วจะให้ใช้เปลือง แต่ผมบอกเรามี แต่ทำไมอันดับโลกที่ต่ำกว่าเรา จึงได้ผลประโยชน์เข้าประเทศมากกว่าเรา
แล้วกระทรวงตอบมาว่ายังไงคะ
กระทรวงก็ตอบว่าก็เรามีศักยภาพต่ำ
ก็มีแต่ควายควายควายเท่านั้น ก็มีแต่ควายแต่ควายอย่างเดียวที่ทนเธอไว้ เอาเธออยู่